ทุกคนเห็นความแตกต่างของเส้นเอ็นของเท้าสองคนนี้ไหมคือคนนึงเนี่ยเขาจะเป็นเส้นเอ็นตรงเส้นเดียวค่ะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเหมือนเส้นเอ็นมันหายไป มองให้ชัดอีกทีนะคะ คนนึงเนี่ยเส้นเอ็นตรงกลางมันหายไปค่ะ แล้วเหมือนมันมีสองแฉกแยกออกมา รวมถึงว่าพี่เขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการทรงตัวด้วยนะคะ แล้วก็เดินนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ปวดข้อเท้าแล้วด้วย มาเทียบแบบที่มันควรจะเป็นนะ คือมันควรจะเป็นเส้นเอ็นเส้นเดียวแบบนี้ ซึ่งเจ้าเส้นเอ็นนั้นเนี่ยไม่ได้หายไปไหนแล้วนะคะ แต่มันอาจจะเกิดจากความไม่แข็งแรง แล้วก็ทำให้เส้นเอ็นนั้นมันหายไปค่ะ วิธีการเราจึงต้องกระตุ้นด้วยท่าโยคะ นั่นก็คือท่า Bear นี่คือมือของคุณหนิงที่มาจัดซิดด้วยตัวเองเลยนะคะ ท่า Bear จะเป็นท่าประมาณนี้ค่ะ แต่บอกได้เลยว่าทำให้ถูกเนี่ยมันทำยากมากนะเธอ ซึ่งท่านี้เนี่ยมันจะกระตุ้นเจ้าเส้นเอ็นตรงนี้ค่ะ ถ้าแบบปกตินะ ที่แบบว่ามันไม่ถูกกระตุ้นใช่ไหมมันก็จะหายไปแบบนี้ค่ะ แต่ถ้ามันถูกกระตุ้นปุ๊บมันก็จะเด่นชัดขึ้นแบบนี้เนี่ยทำให้มันรู้ตัว เรื่องข้อเท้าเนี่ยเป็นแค่เรื่องเดียวเองนะคะ ที่ซิดไปเรียนมาเรียกว่าจัดเต็มมากๆในคอร์สนี้นะคะทำให้ซิดได้รู้จักร่างกายของตัวเอง และก็การใช้ชีวิตที่เดิมที่เราคิดว่าถูกแต่มันผิดชัดๆ ก็ต้องไปแก้กันเนี่ย ที่ถ้าใครอยากต้อนรับปีใหม่ด้วยร่างกายที่ถูกต้องนะคะ เริ่มต้นที่คลาสครูหนิงได้เลยนะคะ ครูหนิงจะจัดอีกครั้งหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ใครสนใจก็ทักไปที่ช่องของครูหนิงได้เลยเด้อ